โอ้โอ้ โอเคได้โปรดพระเจ้า โอ้โหแล้วไปฝั่งนู้นแล้วครับ เอาเราก็มี เราก็มีครับจังหวะนี้ยังไง ยังไง ยังไงเอ้าเราห้าแต้ม เราห้าแต้มเรียบร้อยครับผมโอ้โหเท่าไหร่ครับเนี่ยเจ็ดพัน คำเตือนวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงการใช้ภาษาผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ อ่ะโอเคครับผม โลโลโล test หนึ่งสองสาม เบาเสียงหมวยหน่อยแล้วกัน เบาเสียงหมวยสักนิด อ่ะ เฮ้ย ทำไมเสียงผมไม่มาวะ โลโลโลอ่ะโอเคมาละ คิดว่าเสียงไมค์ตัวเองไม่มานะ มันอยู่ข้างล่างนี่เลยเหรอ โอเคครับ วันนี้ปล่อยผ่านไปก่อนครับผมนะก็กราบสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับค่าย Evolution นะครับกับบาคาร่าสายฟ้านะครับผม <coughs> หูยคูณสอง คูณสองเปิดมาก่อนเลยเลยนี่นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาตามหาตัวคูณเหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่า จะได้คูณเท่าไหร่นะครับกับทุน แปดพัน นะครับผม มาฮะ น้องหมวยจ๋า ต้องเรียกหมวยไม่ได้แล้วทุกคนนะครับผมจะเปลี่ยนชื่อหมวยให้ใหม่นะครับเป็นน้องบิ่มจริงๆแล้วเขาก็มีชื่อให้แหละแต่ผมไม่รู้จะกดดูตรงไหนนะ เจ็ดแจ็คมา โอ้โหเจ็ดหก โอเคยังได้อยู่ครับ โอ้โหสามแต้มเอ้าแล้วแจ็คมาจังหวะนี้ <laughs> มาเฉยเลยครับเสมอคูณยี่สิบห้า ตาแรกก็หมาจะแล้วครับนะ ไปต่อนะครับไปต่อนะครับไปต่อที่ player กันต่อเลยนะครับ เขาไพ่ไม้ขีดเนี่ยให้น้ำเงินนะทุกคนนะครับ ขอคู่หน่อยนะ คู่มานะครับโอ้ยเก้าต่อเลยนะทุกคนเสมอเองแค่ห้าต่อนะครับ โอ้ยห้าผิดดอกครับ เอาอย่าบอกนะว่า โอเค อ่ะไปต่อนะครับผมนะไปต่อนะครับซ้ำไปต่อเลยแล้วกันนะครับนะ เขาไพ่ไม้ขีดยังให้ที่น้ำเงินอยู่นะครับนะเขาไพ่ไม้ขีดก็อยู่ประมาณล็อกสี่นะล็อกสุดท้ายเลยนะครับ มุมล่างขวาสุดเลยนะครับผม โอ้แล้วคูณแปดเอ็ดครับทุกคน เอ็ดได้ไหมโอ้โหโอเคแล้วหกแต้ม อาชาโดนเหยียบหัวไปเลยฮะ เกินไปแล้ว ไปต่อครับผมนะไปที่ player กันต่อเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยไปตาม ไปตาม ไปตามไม้ขีดต่อแล้วกันนะครับผมจะดูไม้ขีดเป็นหลักแล้วกันนะวันนี้ ว้าว เอ้าแหม่มคนละดอกอีกแล้วครับ โอเคบอกกันว่าอ่าได้เล่นอยู่ครับ โอ้ยเสมออีกแล้วครับ ไปต่อครับผมนะไปที่ player กันต่อเลยแล้วกันนะครับนะ ผมจะใส่สามร้อยเท่าไหร่นะกดไม่ทันนะครับ โอเค แปดหัวใจเอ็ดหัวใจ เอ็ดหัวใจมาฝั่งนี้ โอ้ยแปดดอกจิกไปอีก ของเราสี่ครับอย่าบอกโอเค ดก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 ก้นน่ะ อ่ะไปต่อนะครับไปต่อนะครับนะ <coughs> เอ่อเขาไพ่ไม้ขีดไป เงิน ย้ายสับแดงเลยนะครับ <laughs> เกือบย้ายไม่ทันนะเมื่อกี้นะ มาครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับโอ้โหก็เจ็ดคนละดอกอีกครับ โอเคของเราเจ็ดแต้มครับโอ้โหไม่น่าย้ายเลยครับทุกคนนะ มานะครับเปิดนี้ ขอซ้ำแล้วกันครับขอซ้ำขอซ้ำ คิงแจ็คโพดำเจ็ดหัวใจ โอ้โหแจ็คผิดดอกอีกแล้วครับเอาเขาเออ โอ้โหเจ็ดผิดดอกอีกแล้วครับอ่ะโอเคครับสวยๆครับ เยอะเยอะ เยอะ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  ไปต่อไหมเนี่ยไหนน้ำเงินต่อไหมเนี่ย น้ำเงินต่อได้ไหม ผมไปน้ำเงินต่อแล้วกันนะครับนะ โอ้ยแปดหัวใจ พระเจ้าผู้ทรงโปรดเอ้าคู่สิบ โอ้ โอ้โอเคครับยังได้คู่อยู่นะครับนะ อ่ะไปต่อแล้วกันนะครับผมนะ ซ้ำไปที่แดงแล้วกันนะครับ ไม่ทันด้วยนะครับนะ เมื่อกี้มันตัดสามสองหนึ่งจะมาหรือเปล่านะครับนะ น้องบิ่มคนสวยของพี่ โอ้แมม กับแปดโพธิ์ดำเอ้า เอ้า เอาเอาเอา โอเคของเราหก โอเคเรียบร้อยครับ เยอะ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  ไปครับซ้ำไปที่ player เลยแล้วกันนะครับสามสองหนึ่งต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ เปิดมาจากบีมจ๋า โอ้ยแจ็คดอกจิกคูณแปดครับท่านผู้ชมนะ เอาได้สี่ก่อนเลยเหรอ โอ้ โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะ เตลิดนะครับนะขอไพ่แบบนี้นะฮะหน้าหงายไปหนึ่งที อ่ะไปครับซ้ำไปที่ player ต่อนะครับนะซ้ำไปที่ player ต่อ นะครับ ไม่เจอตัวคูณไม่เลิกครับบอกเลยนะ ได้ตัวคูณตาเดียวเองนะครับนะตอนนี้ โอ้ยแจ็คมา แจ็คได้โปรดโอ้โหเป็นแหม่มโอเคครับ player win win ไปฮะ อ่ะไปต่อนะครับผมนะ เอ่อไปตามสามสองหนึ่งอีกสักรอบแล้วกันครับท่านผู้ชมนะ สามสามสองหนึ่งอีกสักรอบแล้วกันนะครับเกือบกดไม่ทันเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้นะ ทุน แปดพัน ยังไงก็ยังอยู่ แปดพัน เหมือนเดิมนะครับนะไม่เจอคูณหนักๆเข้าสักทีนะฮะ อย่าบอกว่า โอ้โหเรียบร้อยเลยครับนะโอ้โหแล้วคูณห้าด้วย โอ้โหพลาดจัดนะครับนะจังหวะนี้พลาดจัดนะฮะ ตามไปเลยแล้วกันนะครับที่แบงเกอร์ห้าร้อยไปเลยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวดูครับแหม่มมาสองตัวถ้าแหม่มมา บอกเลยนะครับ คู่เนี่ยคูณเยอะแน่นอนนะครับขอบเข้าไปโอเคเอ้า แล้วคูณไปฝั่งนู้นครับแต่เขาไม่ได้นะทุกคน อ่ะไปต่อที่ player กันเลยฮะจังหวะนี้ที่เปิดละห้าร้อยนะครับนะเปิดนี้ เดี๋ยวจะใส่หนักๆแล้วนะคูณไม่มาสักทีนะจ๊ะ โอ้สองตัวเดียวเองเหรอ สองเองตัวเดียวเองเหรอบิ๋มจ๋ากงกงกง กงมาอีก โอเค อ่ะก็ตามไปต่อเลยแล้วกันครับผมนะ ดูจากเขาไพ่แล้วนะครับความน่าจะเป็นนะฮะ player อีกแน่นอนแล้วกันนะครับ เจ็ดห้าแมม โอ้แมมผิดดอกอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเหยียบหัวอีก <laughs> เกินไปแล้วอ่ะเหยียบหัวเฉยอ่ะ ความน่าจะเป็นปิงปองปะเนี่ย แอบกลัวอยู่นะแอบกลัวอยู่นะนะครับ <laughs> จะใส่ไม้หนักไม่เลงสักทีนะ นะครับ เวลามันสั้นจัดนะทุกคนนะมีเวลาให้แค่สิบห้าวิเองนะครับสำหรับปลาสายฟ้านะทุกคน แต่ค่ายอีโวนะครับมีเกมให้เล่นเยอะเหมือนกันนะแล้วผมว่ามีตัวคูณให้ด้วยเนี่ยดีมากๆเลยนะครับดีกว่าค่ายอื่นมากๆเลยนะ โอ้โหสองแต้มแล้วสองเมื่อกี้ก็ไม่ยอมมานะ อุ้ย ผมว่าแล้วมันต้องไปปิงปองนะเสียดายจัด เอาไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับที่แบงเกอร์ตามปิงปองกันไปเลยยาวๆแล้วกันครับผมนะพันสองห้าสิบถ้าได้เปิดนี้ก็คูณมาแล้วผมก็ขอตัวลาเลยแล้วกันฮะ <laughs> จะมาหรือเปล่านะครับ โอ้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  โอเคได้โปรดพระเจ้า โอ้โหแล้วไปฝั่งนู้นแล้วครับ เอาเราก็มี เราก็มีครับจังหวะนี้ยังไง ยังไง ยังไง เอ้าเราห้าแต้ม เราห้าแต้มเรียบร้อยครับผมโอ้โหเท่าไหร่ครับเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกดใจกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะเจอตัวคูณอย่างนี้แล้วก็หวานสิครับไปต่อเลยไปต่อเลยไม่ไปดีกว่าครับนะเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับผม